บบอกพร้อมหน่อยชัดเจนขอบคุณครับทักทายจากเชียนเพชรบุรีนะครับ เหลี่ยมนี้เป็นตีสวนเบนแรก
ครับผมก็สวัสดีนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมทางเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ทางช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์นะครับ มาชมตะกร้อเหลี่ยมข้ามหัวแปนะครับฝั่งที่หันหลังเป็นทีมงานจากสวนเบญนะครับเจอกับฝั่งโน้นนะครับทีมงานของรามอินทราเจ้าสนามนะครับ ฝั่งที่หันหลังนะครับประกอบไปด้วยทางด้านของอาร์ตท่าเรือแล้วก็ทางด้านตี๋ยาวสวนเบญนะครับส่วนฝั่งโน้นนะครับเป็นพี่โน้ตรามอินทราแล้วก็ทางด้านของเจ๊ขารามอินทรานะครับ เหลี่ยมนี้นะครับเป็นทางด้านของตี๋ยาวสวนเบญแลกข้ามหัวแปกับทางด้านของเจ๊ขานะครับเป็นฝั่งเมียนมารามอินทรานะครับฝั่งโน้นนะครับเกมอยู่ที่สิบสามแต้มนะครับชิงรางวัลไปกับอยู่ที่ สิบ เค นะครับ อยู่ด้วยกันที่สนามรามอินทราสี่สิบนะครับแยกสามสิบห้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับพูดคุยทักทายกันได้นะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมนะครับ ตอนนี้สกอร์นะครับ อยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งแต้มนะครับ สกอร์ขยับนะครับหนึ่งเท่านะครับจังหวะการตีหัวของตี๋ยาวสวนเบญนะครับจะได้เปรียบใน สัดส่วนรูปร่างนะครับสูงยาวเขาดีนะครับสำหรับทางด้านของตียาวนะครับส่วนเจ๊ขา ตัวเล็กแต่ว่าจังหวะการเข้าทำนี่แข็งแกร่งหนักแรงนะครับเทคตัวสูงนะครับเจ๊ขานะครับตัวยกนี่รถรามอินทรา ถือว่าเป็นตะกร้อตัวยกอาชีพยกดีนะครับเป็นสนามเหย้าจะได้เปรียบหน่อยนะครับส่วนอาร์ตท่าเรือนะครับตะกร้อประสบการณ์เก๋าเกมนะครับจังหวะการยกเกมเกี่ยวนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับมีเกมเกี่ยวหลังเท้านะครับทางด้านของอาร์ตท่าเรือนะครับ มาดูนะฮะจะเกี่ยวหลังเท้าได้ไหมนะครับเพราะว่าอาวุธหนักแรงของเจ๊ขานี่ ตีหนักแล้วก็คมนะครับจังหวะการหยอดนี่ถือว่าเนียนนะครับตียาวนี่ ก็ เป็นตะกร้อเวทตัวทำอ่าตัวยกนะครับไม่ใช่เวทตัวทำอาชีพนะครับ แต้มนะครับ อ่าเดี๋ยวดูแต้มก่อนนะครับตอนนี้อืมนะฮะ ยกห่างฮะตียาวตีแก้ไขนะครับเจ๊ขาเปิดพี่โน้ตหงายเลขสี่ป้อนมาจ่อๆกดเรียบร้อยได้แต้มนะครับ
ทายเจ้าไอนะครับทักทายเจ้ากุ้ย
ขยับ อ่าแต้มเพิ่งหนึ่งศูนย์นะครับขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับ ตอนนี้สกอร์นำหนึ่งศูนย์นะครับ แจ้งอ่าแต้มไปนะครับ หนึ่งต่อศูนย์นะฮะขยับนะครับแต้มเพิ่งนำนะโอ้ยได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ขึ้นนำเป็นสองต่อศูนย์สำหรับเจ้าสนามนะครับ บุกเกมเสิร์ฟเลยนะครับเจ๊ขานะครับเสิร์ฟเลียดได้หน้าขวาตียาวรับหลุดนะครับ สองศูนย์แล้วนะครับ แต่นะครับสองต่อศูนย์นะครับเกมเสิร์ฟของพม่าเจ๊ขานะครับเป็นพม่าคนเดียวเลยในทีมงานของรามอินทรานะครับที่ รับเดียวโอ้โหลูกนี้พลิกเน็ตลงได้อีกหนึ่งแต้มนะฮะตัดมาซ้ายสุดของ อาทท่าเรือหมดสิทธิ์รับนะครับ หนีไปเป็น สามศูนย์ นะครับ เล่นในถิ่นเหย้านี่ถือว่าเล่นดีนะครับพม่าเจ๊ขาคนนี้นะครับ สามศูนย์ นะฮะเจ๊ขาตัดยอดมาตียาวเปิดอาทท่าเรือไหลซ้ายไปปั๊มปิมเรียบร้อยนะครับ วัดเกมยกกันเลยนะครับระหว่าง ราชาหลังเท้าอย่างอาทท่าเรือนะครับตอนนี้ก็ติดทีมชาติเทควัน อยู่นะครับ หลังจากหายอาการบาดเจ็บมานะครับก็เริ่มจะหาโปรแกรมลงแข่งขันนะครับสำหรับอาทท่าเรือนะครับ แต้มนะครับศูนย์ต่อสามนะฮะ โหนงดไหลเข้ามาเจ๊ขากดมาติดเกี่ยวหลังเท้าครั้งแรกแล้วฮะป้อนไปลูกนี้ตียาวได้โฉบไม่โดนโอ้โหพลาดโอกาสไปแต้มอ่าฮะโอกาสครั้งที่สองอาร์ตป้อนไปตียาวเรียบร้อยเป็นแต้มจนได้นะครับ ไล่มาเป็นหนึ่งต่อสามสำหรับทีมงานของสวนเบญนะครับ มาแล้วนะฮะเกมเกี่ยวของอาร์ตท่าเรือนะครับเกี่ยวด้วยหลังเท้านะครับ ก็สวัสดีนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ด้วยนะครับ แต้มนะครับหนึ่งต่อสามนะครับเกมเสิร์ฟของอาร์ตท่าเรือ ไล่จี้ไปหาตัวทำเลยนะฮะรับกระชอก ลูกนี้เจขาตีแก้มาตีเกี่ยวตียาวอาร์ตท่าเรือไหลยกห่างตียาว ได้ไหมเจ๊ขาแปรข้ามมานะครับอาฮะซ้ำอีกทีหนึ่งตียาวหยอดเลยโอ้ยลงหยอดฝั่งตัวเองนะฮะตียาวโอ้โหเปลี่ยนเกมเสิร์ฟอยู่นะ
คุณเดิมก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อนครับ
เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ พลาดโอกาสเป็นแต้มนะครับจังหวะนี้ทางด้านของอาร์ตท่าเรือนี่ยกไกลนะครับ แต่นะครับสามต่อหนึ่งนะฮะพี่โน้ตขอเสิร์ฟบ้างจีมาหาตียาวอาร์ตไหลไปตีเรียบร้อยนะครับเอาละฮะเริ่มจะตั้งหลักได้นะครับทีมงานของฝั่ง สวนเบญนะครับ เป็นฝั่งทางสวนเบญได้เสิร์ฟนะครับตามหลังอยู่แค่สองแต้มในช่วงต้นเกมนะครับหนึ่งต่อสามนะครับ อาร์ตท่าเรือได้เสิร์ฟนะครับ ขยับมุมเข้าช่องกลางพลิกเด็ดอานะฮะได้อีกหนึ่งแต้มนะครับบีมาเป็นสองต่อสามนะครับแต้มเดียวทันนะครับ เอาคืนนะฮะโดนเจ๊ขาเสิร์ฟทัดนิด ทางนั้นอาร์ตนี่เอาคืนนะครับพลิกหัวเน็ตไปหมดสิทธิ์รับเหมือนกันนะครับ สองสามเจาะช่องกลางเอาเกือบชนกันนะฮะจังหวะนี้ไหลมาไกลเจ๊ขาโอ้โหทำได้ดีนะครับ แต่ก็หัวอาชีพนะฮะทางด้านของเจ๊ขาพม่านะครับ มิงกระบานะครับทักทายเพื่อนๆชาวเมียนมาที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ฝั่งโน้นนะครับตัวทำเป็นชาวเมียนมานะครับ แต้มนะครับสองต่อสาม สามต่อสองเอ้าโอ้จังหวะแรกไม่ดีจังหวะสองห่างตียาวตีแก้ไขไปตีเกี่ยวพี่โน้ตรับป้อนมาเจ๊ขายังไงสาดยาวช่องกลางเกี่ยวรองเท้าไหลป้อนซ้ายไกลนะฮะแก้ไขนะครับเจ๊ขายังไงลูกนี้กดเรียบร้อยนะครับเป็นแต้มนะครับ ขยับไปเป็นสี่ต่อสองแล้วนะครับ แต่นะครับสี่ต่อสองนะครับเกมเสิร์ฟของพี่โน้ตกระแทกเข้ามาช่องกลางอาร์ตยกป้อนไปปริมหัวเน็ตอย่างนี้ก็ไม่เหลือนะครับ ออกสตาร์ทมานี่ก็เจ้าสนามนะครับถือว่าออกสตาร์ทได้ดีกว่าฝั่งสวนเบญนะครับ มาดูนะสวนเบญตอนนี้ก็เริ่มจะตั้งหลักได้แล้วนะครับ ลุ้นกันไปยาวๆนะครับจังหวะการตีหัวนี่ก็ขึ้นอยู่กับตัวยกนะครับฝั่งนี้ก็ถือว่าเป็นตะกร้อทีมงานสวนเบญนะครับเคยเล่นด้วยกันบ่อยนะครับระบบทีมเวิร์กนี่ไม่เป็นรองฝั่งโน้นแน่นอนนะครับ สองต่อสี่นะครับเกมเสิร์ฟของอาทท่าเรือ จี่ไปหาเจ๊ขานะครับเปิดพี่โน้ตป้อนมายังโฉบถึงนะครับ นี่นะฮะจังหวะนะครับการเข้าทำในเจ๊ขานี่มีลูกหนักนะครับ อาวุธนี่จะหนักกว่าฝั่งนี้นะครับ แต่นะครับสี่ต่อสองนะครับเกมเสิร์ฟของพี่โน้ตจุดพุมานะครับหาตียาวอาทาเรือไหลไปตียาวตียาว ลูกนี้ออกโอ้โดนคางกระหม่อมนะครับกระแทกออกหลังไปเลยนะครับได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ขึ้นนำเป็นห้าต่อสองสำหรับเจ้าสนามนะครับ แต่นะครับห้าต่อสองนะอุ้ยจีนาสายอาร์ตได้ไหมหงายเลขสี่ไปไกลตีแก้ไขแก้ขาไปเลยท้ายคอร์ดเอ้ามายังมาโอ้ยังมานะฮะโอ้ทุ่มเทสุดๆนะฮะสำหรับพม่าเจขาคนนี้ตียักษ์ขยมอีกทีนึงไปไหนเรียบร้อยนะครับ สู้ดีจริงๆนะครับฝั่งโน้นนะครับฝั่งเมียนมาเนี่ยเขาตัวเล็กแต่ว่าเขาวิ่งเร็วนะครับ ความคล่องตัวฝั่งโน้นนี่ได้เปรียบแน่นอนนะครับ แต่นะครับสองต่อห้านะครับตามหลังสามแต้มสำหรับฝั่งสวนเบญนะครับ อาร์ตเจาะช่องกลางไปนะฮะลูกช่องกลางนี่รู้สึกว่าจะแย่งกันเหลือเกินนะครับ โอ้ตีดีนะครับเจ๊ขาคนนี้นะครับ ครับผมอ่าสวัสดีทางด้านของคุณทินกรจันนอกนะครับทักทายเข้ามาสวัสดีครับแอดสุดลอนะครับครับผมนะครับ รามอินทราได้เสิร์ฟนะครับ ห้าต่อสองนะฮะพี่โน้ตกระแทกไล่มาหาติยาเปิดไม่ค่อยดีเรียบร้อยได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ นำหกสองนะครับ โอ้ทางด้านของตียาวตอนนี้รู้สึกว่าเกมเปิดนี่จะมีปัญหานะครับ จี้เข้าหน้าขวาข้างถนัดนะครับแต่ว่าหลุดนะครับรับไม่นิ่ง นำห่างแล้วนะครับหกสองแต้มนะสี่แต้มห่างนะครับ นครพนมชัดเจนนะครับคุณมาร์คสอมอฟาร์มนะครับแจ้งความชัดเจนมาจากนครพนมครับผมนะครับ อ่านะฮะโยงหลังตีลูกนี้ ได้นะครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ สวัสดีทางด้านของอ่า คุณ มาร์คสามมอฟาร์มอีกครั้งหนึ่งนะครับเข้ามารับชมหลายๆท่านนะฮะ ที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีทางด้านของป๋าอ้วนบุญเรืองนะครับ แต่นะครับสองต่อหกนะครับ ฝั่งสวนเบญตามหลังนะฮะ เสิร์ฟออกนะครับเกมเสิร์ฟฝั่งนู้นจะบุกกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นเจ๊ขาหรืออภิโนตนี่เสิร์ฟกระแทกได้ดีนะฮะพี่เตี้ยหลบหลบมุมกล้องให้ผมหน่อยนิดนึง
หกต่อสองนะครับ
แต่นะครับหกต่อสองไล่เส้นมานะครับหาอาร์ตยกห่างนะครับตียาวแก้โอ้ยแก้ดีเหลือเกินนะครับลง ขวาสุดของพี่โน้ตนะครับอืมถือว่ายังแก้ได้ดีอยู่นะฮะ ภูเก็ตชัดเจนครับนะครับคุณระเด่นอินนรงค์นะครับแจ้งความชัดเจนเข้ามานะครับ แต่นะครับสองต่อศูนย์เออสองต่อหก อุ้ยไล่ด้านซ้ายเอาทางด้านของเจ๊ขาเนี่ยเขาถนัดซ้ายธรรมชาตินะครับ เจ๊ขาเนี่ยถนัดซ้ายนะครับ ก็เลยเปิดซ้ายจะนิ่งนะครับ ถ้าเข้าขวาในส่วนใหญ่เนี่ยแกจะก้มเปิดหัวนะครับ แต่นะครับหกต่อสองนะครับ ตัดหยอดช่องกลางนะตียาวเปิดต่ำนิดนึงอาร์ตยกห่างนะครับ โอ้ตีแก้ช่องกลางหน้าขวาเนี่ยทางด้านของเจ๊ขาเนี่ยเขาถนัดซ้ายนะครับพอเข้าข้างขวาปุ๊บนี่จะมีปัญหาทันทีนะครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี เข้ามารับชมใหม่นะครับที่ไม่ได้เอ่ยชื่อด้วยนะครับบางพีน้อยชัดเจนนะครับคุณพิทักษ์แย้มจันทึกนะครับแจ้งความชัดเจนเข้ามาครับผมนะครับ สองตัวนะฮะอาร์ตจี้ไปเจ๊ขาเปิดพี่โน้ตป้อนมาปิมปิมเอ้า ตีตุงตะข่ายนะครับเป็นแต้มของฝั่งทีมงานสวนเบนนะครับขยับมาเป็นสามต่อหก สามแต้มทันนะครับไม่แน่นะฮะ โอกาสพลาดก็มีเหมือนกันนะครับฝั่งทางเจ้าสนามรามอินทรานะครับ ยกจ่อๆเน่งๆกดเกินไปนะครับ แต่นะครับสามต่อหกนะครับ อาทท่าเรือนะครับ เสิร์ฟจี้ไปหาพี่โน้ตนะครับเปิดหัวไหลป้อนมา เจ๊ขาตีมาตีเกี่ยวหลังเท้าอีกแล้วไหลก็ไปตียาวยังไงกดช่องกลางยังอยู่นะฮะไหลมาเจ๊ขาดาบสองเรียบร้อยโอ้โหไม่เป็นแต้มนะครับ จังหวะนี้ทางด้านของอาร์เนโชว์อีกแล้วนะครับหลังเท้านะครับ แต่ใส่สกอร์ไม่ลงนะครับตียาวไม่เอาแต้มนะครับ เป็นรามอินทราได้เสิร์ฟนะครับ แต้มนะครับหกต่อสามนะครับพี่โน้ตกระแทกมาช่องกลางเอาเรียบร้อยไหมตียาวเรียบร้อยนะครับเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับจากจะได้แต้มเป็นเสียแต้มจริงๆนะครับเจาะเข้าช่องกลางนะครับออกเหลี่ยมกักนะครับ ทางรามอินทราขยับนำเป็นเจ็ดต่อสามแต้มนะครับครึ่งทางของเกมนะครับฝั่งรามอินทราขอมาอยู่ฝั่งนี้นะครับส่วนสวนเบนไปอยู่ฝั่งโน้นนะครับแต่ก็คู่นี้เกมอยู่ที่สิบสามแต้มนะครับ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับทางเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับฝากช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งนะครับเป็นช่องตะกร้อไฟเตอร์เหมือนกันนะครับเข้าไปรับชมย้อนหลังได้นะครับ แต่นะครับเจ็ดต่อสามนะครับจี้ไปไล่หน้าขวานะครับหน้าขวานี่มีปัญหานะครับสำหรับตียาว ตีไปไหนเรียบร้อยได้อีกหนึ่งแต้มนะครับขึ้นนำเป็นแปดต่อสามนำห่างแล้วนะครับ ทางด้านของตียาวนี่เขาไม่ใช่ตะกร้อเวทตัวทำอาชีพนะครับบางจังหวะนี่มีโอกาสจะหลุดเหมือนกันนะครับ โดนกลางกระหม่อมออกข้างไปค่อนข้างจะเยอะนะครับ ตกเป็นรองหลายช่วงตัวเลยนะครับตอนนี้นะครับสถานการณ์ของฝั่งสวนเบญนะครับ ปอนเตะยังครับยังนะฮะทางด้านน้องปอนยังไม่เตะนะครับสวัสดีทางด้านน้องหนุ่มบางพลีเข้ามารับชมนะครับ แต่นะครับแปดต่อสามนะครับช่องกลางไป อาท่าเรือไหลมาป้อยป้อนสวยแต่ว่าลูกนี้ล้นนะสกิดไม่โดนนะครับทางด้านเจ๊ขานี่ขยับตัวช้านะครับ สวัสดีน้องคิวนะครับเข้ามารับชมนะครับ ซุปเปอร์แม็กมาเป่าครับแอดนะครับ อ่าซุปเปอร์แม็กโคราชไม่มีโปรแกรมเตะนะครับสวัสดีทางด้านของคุณแจ็คบางปูด้วยนะครับตัดยอดมานะครับเจ๊ขาเปิดสวยพี่โน้ตหงายเลขสี่ไปล้นอาแล้วฮะโอกาสทำแต้มของฝั่งสวนเบญได้ไหมตียาโกดเรียบร้อยนะครับเอาจนได้นะครับ ไล่มาเป็นสี่ต่อแปด สี่แต้มทันนะครับหนึ่งช่วงตัวตามหลังนะครับ
เฮ้ยใครทำอะไรพี่เสือวะ
เอ่อ สวัสดีน้องคิวนะครับแปะยิ้มนะครับเข้ามารับชมในช่วงกลางเกมนะครับสี่ต่อแปดนะครับอาร์ทท่าเรือ เจาะมานะครับหาพี่โน้ตเปิดหัวไหลป้อนไปเทคตัวสับอุ้ยเรียบร้อยออกข้างโอ้ย ลูกนี้ตีผิดเหลี่ยมหรือเปล่าหรือว่าตั้งใจตีเหลี่ยมนะครับ ไล่มาเป็นห้าต่อแปด สามแต้มทันนะฮะไม่แน่นะครับแต่ก็เหลี่ยม เอ่อจังหวะการเข้าทำของทั้งคู่นี่มีพลาด ค่อนข้างจะ หลายครั้งนะครับเจขาไม่ใช่ว่าจะละเอียดนะครับ สามแต้มห่างนะครับ ห้าต่อแปดแล้วนะครับ สวัสดีทางด้านของพี่เอนะครับพี่เอพัฒนาการสามสิบสองเข้ามารับชมใหม่นะครับ แต่นะครับห้าต่อแปดนะครับ อาท่าเรือตัดยอดยอดดีด้วยกระชอกนะฮะโอกาสทำแต้มของฝั่งสวนเบญลูกนี้ตียาวโกดเรียบร้อยได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ บีมาเป็นหกต่อแปดสองแต้มทันแล้วนะฮะหลังจากเปลี่ยนฝั่งไปนี่ฝั่งทางด้านของสวนเบญนี่ทำได้ดีขึ้นนะครับ เจขานี่เขาหลุดนะครับ รับกระชอกไปนี่ฝั่งทางสวนเบญนี่เขามีรายละเอียดนะครับใส่สกอร์นะครับ แต่นะครับหกต่อแปด สองแต้มทันอาร์ตจี้มาหาพี่โน้ตเปิดยกเข้าไปสวยงามนะครับกดเรียบร้อยนะครับ
เจ๊ขามึงยืนไกลไปนะเจ๊ขา
เอาละฮะเป็นฝั่งรามอินทราได้เสิร์ฟนะครับจะขยับหนีหรือเปล่านะครับ โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ แปดต่อหกนะครับ พี่โน้ตจี้ไปหาตียาวเปิด อาร์ตยกค่อนข้างจะไกลได้นะฮะติดแง่งของพี่โน้ตยกเข้าไปเจ๊ขาตัดยอดยอดตัวเองโอ้โหเจ๊ขาจังหวะนี้น่าจะทำแต้มนะครับแต่ว่าอย่างว่านะทางด้านของพี่โน้ตในยกต่ำนะครับทำให้จังหวะการหยอดในหยอด หยอดไม่ดีนะครับหยอดติดตะข่ายลงฝั่งตัวเองนะครับ พลาดโอกาสหนีนะครับทางด้านของทีมงานรามอินทรานะครับ ความห่างแค่สองแต้มเองนะฮะฝั่งทางสวนเบญนีมีโอกาสเหมือนกันนะครับช่วงปลายเกมนี้ก็เริ่มจะฮึดขึ้นมานะครับ มีขาวยกไม้ยกมือแล้วนะฮะใช่ มีขาวก็เป็นแฟนขาประจำของอ่ารามอินทรานะครับไม่พลาดอยู่แล้วนะครับสำหรับทุกๆวันเสาร์นะครับ
อยู่กับช่อง YouTube สตาร์
สวัสดีพี่งูดินนะครับเข้ามารับชมใหม่นะครับยินดีต้อนรับนะครับ
ไกลไปยืนไกลไป
เป็นฝั่งทางสวนเบญได้เสิร์ฟนะครับ หกต่อแปดนะครับอาทาเรือนะครับ ได้ออกลูกเสิร์ฟ ตัดมาช่องกลางนะครับพี่โนตรับจังหวะแรกไม่ค่อยนิ่งนะจังหวะสองเจ๊ขาตียาวไปติดเกี่ยวอาทาเรือไหลมาตียาวตีเรียบร้อยได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ บีมาเป็นเจ็ดต่อแปดแต้มเดียวทันนะครับโอ้ยตอนนี้นะฮะรามอินทรานะครับ รู้สึกว่าจะ เริ่มจะหลุดนะครับพี่เซเว่นนี่ต้องเข้ามาเบรกเกมทันทีนะครับ สถานการณ์ทางสวนเบญนะครับกลับมาสู่เกมแล้วนะครับ
พอเปลี่ยนฝั่งเท่านั้นครับความ
สวัสดีคุณเก๋บางจากนะครับเพื่อนเก๋เข้ามารับชมนะครับ
มาเลยแล้วครับ
แต้มนะครับเจ็ดต่อแปด อาทเรือได้เสิร์ฟนะครับแต้มเดียวทันตามตีเสมอได้ไหมจุดพุนะฮะเลือกยงหลังมานะครับพี่โน้ตไหลป้อนไปเจ๊ขาเรียบร้อยนะครับกดจอๆเน่งๆนะครับ สวัสดีครับน้องนะครับครับผมนะครับทักทาย เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับเข้ามารับชมนะครับ
หยุดชะงักไปพักใหญ่
สูสีแล้วนะฮะแต่ก็หลังจากห่างๆนะครับเป็นเกมที่เริ่มจะบีบหัวใจของฝั่งทางเจ้าสนามรามอินทรานะครับ
ใจการจับจ่ายใช้สอยแล้วครับ
แต่นะครับแปดต่อเจ็ดพี่โน้ตเจาะช่องกลางไปอาทาเรือรับหนึ่งสองเข้ามาตียาขยกตัวแล้วก็สับหายนะครับมั่นใจแล้วนะครับ สวนเบญนะครับ ดูยาวๆนะครับว่าสวนเบญจะพลิกขึ้นนำแล้วก็แซง ได้ในช่วงปลายเกมหรือเปล่านะครับ แต้มนะครับเจ็ดต่อแปดนะครับ
เจ็ดต่อแปด
สวนเบญได้เสิร์ฟนะครับอาทาเรือ จีไล่เส้นมานะครับเปิดได้โน้ตไหลไปโอ้โห สับจอๆหายนะครับ
เอกลักษณ์ของเขานี่คือบิดเข้าเท้าขวานะครับซึ่ง
เปลี่ยนเป็น รามอินทราได้เสิร์ฟนะฮะเจ๊ขาวขออาวุธเกมเสิร์ฟนะฮะขอทำสกอร์บ้างนะครับขอเสิร์ฟนะครับ
บางคนบอกออกฝั่งไหนก็ชนะกูออกฝั่งไหนกูก็เสียหมด
แต้มนะครับแปดต่อเจ็ดนะครับ
แปดต่อเจ็ดนะครับ
เจ๊ขานะฮะจี้ไปหาตียาวเปิดชิดเน็ตนะฮะยกเอ็นลูกนี้โอ้โหพอดีเลยนะครับ เป็นการทุ่มเทของอาร์ทเรือจังหวะนี้นะครับ เปิดมาใกล้เน็ตนะครับ นึกว่าลูกจะล้นแต่ว่ายกได้ดีเฉยนะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ
เจ็ดแปดนะครับ
เจ็ดต่อแปดนะครับแต้มเดียวทันนะฮะ อาทาเรือขยับมุมบ้างนะครับเข้าช่องกลางนะเจาะหาใครเอ่ย ตัดยอดนะครับช่องกลางมา อ่านะฮะชิดเน็ตแล้วไหลไปยังได้นะครับลูกยกของพี่โน้ตก็ยังไม่พลาดนะครับ
รามอินทรานำอยู่ที่ แปดต่อเจ็ด
สวัสดีทางด้านของอ่าน้อง สมาร์ทนะครับสมาร์ทเข้ามารับชมใหม่นะครับ ทักทายเพื่อนๆทุกท่านนะครับคู่ต่อไปใครครับคู่ต่อไปใครเอ่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะฮะว่าใครวอร์มอยู่
แปดเจ็ดนะครับ
แต้มอยู่ที่แปดต่อเจ็ดนะครับอาท่าเรือไหลไกลนะฮะตียาวตีแก้ไขตีเกี่ยวเจ๊ขาพี่โน้ตหงายเลขสี่เข้าไปเจ๊ขาสาดยาวนะครับยังอยู่นะฮะอาร์ตป้อนมาอีกครั้งหนึ่งตียาวได้กดอุ้ยเบานะฮะติดเกี่ยวพี่โน้ตยกเข้าไปเจ๊ขาสับไปเอาลูกนี้ยังเบาอยู่เหมือนกันกดอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยนะครับ ยังไม่เป็นแต้มของฝั่งรามอินทรานะครับโดนล็อกแล้วนะครับ
กดดันไม่ได้ครับในช่วงกดดันแบบนี้ครับ
คู่ต่อไปนี่ทีมงานบ้านมะขามขอนแก่นนะฮะทางด้านของเอ่อ บ้านมะขามนะครับเห็นลงวอร์มแล้วนะฮะเห็นน้องไทยนะครับน้องไทยลงลงวอร์มนะครับ น่าจะเป็นเหลี่ยมฟรีหรือเปล่านะครับไทยน้อยนะครับวันนี้ก็มีคนเก็บแต่โอ้ยเรียบร้อยได้แต่โอ้ โอ้ยตามตีเสมอได้สำเร็จนะฮะสำหรับทีมงานสวนเบญนะครับ ขยับมาเป็นแปดต่อแปดแต้มนะครับโอ้ยกลับมาสู่เกมนะครับโอกาสพลิกนำด้วยนะครับเจาะช่องกลางหลุดนะครับฝั่งรามอินทราเจ้าสนามนะครับ
กดดันตัวเองไปเลยนะครับในช่วงการเสิร์ฟเข้าช่องกลางของ
เอาละครับได้โอกาสพลิกนำนะครับสวนเบญนะครับ แปดต่อแปดนะครับ
แปดแปดนะครับแต้มเท่า
อาท่าเรือนะครับ โยดมาแล้วลูกเรียบร้อยโอ้ยพลิกนำแล้วนะฮะฝั่งสวนเบญกลับมานะฮะ พลิกในช่วงปลายๆนะครับเจ๊ขาหลุดนะครับวิ่งไปเปิดลั่นแล้วก็แฉลบลำตัวนะครับ ลูกที่ จังหวะหัวจิตหัวใจนะครับถ้าพูดถึงประสบการณ์การผ่านเวทนะครับ
ต่อแปด
ประสบการณ์ในฝั่งนู้นจะดีกว่านะครับอาท่าเรือตียาวนะครับ ดูว่าจะไหลยาวๆหรือเปล่านะครับสวนเบญนำแล้วนะครับ แต้มนะครับเก้าต่อแปดนะครับอาท่าเรือนะครับ ออกเกมเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งตัดหยดหน้าขวาเอามีเป๋จังหวะนี้ไหลไปเตะขาตีติดเกี่ยวหลังเท้าอาร์ตยกเข้ามาตียาวกดเรียบร้อยได้แต้มนะครับ ทิ้งไปเป็นสิบต่อแปดโอ้ ตอนนี้นะอาร์ตโชเทพแล้วนะครับหลังเท้าของเขานี่นะฮะก็อย่างแอดมินบอกนะครับว่าเขามีเกมเกี่ยวอยู่ที่ลูกทีเด็ดลูกหลังเท้านะครับ ได้เกี่ยวหลายลูกแล้วนะครับอาร์ตท่าเรือวันนี้นะครับ แต้มนะครับ สิบต่อแปดนะครับ โอ้ตอนนี้นะฮะสถานการณ์ฝั่งนี้ตกเป็นรองค่อนข้างจะเยอะนะฮะเริ่มจะป่วนนะครับเจ๊ขาตีตีเกี่ยวตียาวกระชอกมาเจ๊ขาบอกว่าปล่อยขอลากโซโล่เดียวตีโอ้ ยไปไหนตุงตะข่ายอีกแล้วนะครับได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ทิ้งออกไปเป็นสิบเอ็ดต่อแปดแล้วนะเจ๊ขานะครับ เอาไม่อยู่แล้วนะสถานการณ์ตอนนี้สมาธิหลุดนะครับ สวนเบนไหลยาวๆนะครับ มือปราบพม่าเตะยังครับนะครับปอนมือปราบพม่าเตะยังครับยังนะครับปอนสวนเบนยังไม่ลงนะครับทางทีมงานสวนเบนนี่เตะคู่นี้เป็นคู่แรกนะครับ มีโอกาสที่จะเข้าวินด้วยนะครับโมเมนตัมนี่เอ็นเอียงไปฝั่งนู้นหมดแล้วนะครับ เหลือแค่สองแต้มนะครับ คู่นี้เกมอยู่ที่สิบสามนะครับ แต้มนะครับสิบเอ็ดต่อแปดนะครับเกมเสิร์ฟของสวนเบนนะครับ อ่านะฮะ ล็อกอยู่ไหมนะครับรามอินทรา อาร์ตจี้เท่ากันเอาเย้าหูเกือบหลุดเจ๊ขา ได้ไหมอาร์ตยกไกลนะฮะตียาวตีแก้ไขมาพี่โน้ตเปิดไหลไงเลขสี่ไปเจ๊ขาเหลือบมองแล้วก็กดไปอาร์ตโอ้โห วิ่งไหลจากท้ายคอร์ดมาไม่เข้ากรอบนะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟเกือบไปแล้วนะฮะเกือบโดนขึ้นแท่นนะครับ ฝั่งนี้นะครับ สมาธิ ยังกลับมาไม่ได้นะครับ สถานการณ์นะครับ ตามหลังสามแต้มเลยในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ แต้มนะครับแปดต่อสิบเอ็ดนะครับไล่เส้นไปนะครับหาอาร์ตยกมาตีเยาโอ้ดีนะฮะแต่ก็ได้ใจนะครับ สับลงหน้าเน็ตเลยนะครับ สัดส่วนความสูงนี่จะได้เปรียบอยู่แล้วนะครับสำหรับตียาวสวนเบนนะครับ สวัสดีทักทายนะครับ ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมปลายเกมนะครับสวัสดีน้องป๊อปบางบอนะครับสวัสดีทางด้านของอ่า พินิกออนโนตนะครับเข้ามารับชมในช่วงปลายเกมนะครับ สิบเอ็ดแปดนะครับตัดยอดด้านซ้ายนะยังเปิดได้อยู่หงายเลขสี่เข้าไปเทคตัวตีไม่ข้ามนะครับขึ้นแท่นเรียบร้อยนะครับตะกร้อแต้มเดียวเกมนะครับ กลับมาโม น่าจะสุดกู่แล้วนะครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับ สวนเบนนะครับทิ้งไปเหลือแค่แต้มเดียวตะกร้อเกมนะครับ สวัสดีทางด้านของอ่า ใครเอ่ย
เสื้อมาริวหน่อย
ครับซึ่งเป็นชาวเมียนมา
พี่เกสุรินนะครับเข้ามารับชมใหม่นะฮะหลายๆท่านที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับ ตากล้อแต้มเดียวเกมนะครับล็อกอยู่ไหมนะครับสิบสองต่อแปด ต้องล็อกร้อยเท่านั้นนะครับ ปิดเกมได้ไหมทางด้านสวนเบนเสิร์ฟมาพี่โน้ตไหลไป เจ๊ขาตีติดแย่งตียาวอาร์ตยกบอลมาบิมบิมตีโอ้ยเอาจนหน้าเกมเลยม้วนเดียวนะครับ เป็นฝั่งทางสวนเบญจสิรินะครับ ตียาวกับอาร์ตท่าเรือนะครับเอาชนะพี่โน้ตรามอินทรากับเจ๊ขาพม่ารามอินทราไปได้ในช่วงโค้งสุดท้ายแซงยาวๆนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาชมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้นะครับทางเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับช่องตะกร้อไฟเตอร์เหมือนกันนะครับฝากอีกหนึ่งช่องทางในการรับชมไปก็เข้าไปรับชมย้อนหลังได้นะครับ ก็ขออนุญาตนะครับจบการบรรยายเกมคู่นี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเข้ามารับชมใหม่ในคู่ต่อไปสวัสดีครับ